เพราะพ่อเลี้ยงเขาบอกว่าเรื่องหน้าปู่ๆอะเรื่องธรรมดาของผู้ชาย ฉันต้องแนบเนียนในการเป็นลูกชายให้แม่ ฉันต้องหน้าปุฉันต้องบีบสิวนะ เราด่าทุกวันเนี้ยเป็นผู้หญิงหน้าปุพอ เธอรู้ไหมความหน้าปุของฉันน่ะ เพื่อที่แม่ฉันจะความคือมันเป็น หนึ่งแนบความแนบเนียนที่ฉันคิดได้ตอนนั้น ว่าถ้าฉันหน้าปุๆแบบพ่อเลี้ยงอ่ะแม่ฉันจะได้ไว้ใจว่าว่าฉันไม่ได้เป็นกระเทยนะฉันจะเป็นลูกชายของแม่ไปตลอดเลยแหละ ก็ไม่เชิงคุณหนูเป็นลูกคนจีนแถวพันนกแล้วแม่ก็ย้ายมาอยู่เวียนใหญ่แล้วก็มาเหมาก่อสร้างเราเป็นลูกชายคนโตแต่เป็นลูกคนที่สี่ ลูกชายคนโตของคนจีนเขาเลี้ยงแบบคุณชายเลย แต่หรือต้องเก่ง ต้องเก่งแบบ ถ้าที่บ้านมีกิจการอะไรที่บ้านรับเหมาก่อสร้างเราต้องรู้ทั้งหมดตั้งแต่สิบขวบเลย
เรียนเชิญญาติธรรมนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่านะครับ
คือเราเป็นคุณเลี้ยงแบบเป็น เป็นลูกชายคนโต ในบ้านแซ่ตั้งอ่ะแม่แซ่ตั้ง
อ่าแวะมาทำบุญกันกับทางวัดศรีสุโธนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด
ต้องเก่งต้องเลี้ยงอยากได้อะไรได้หมด
เหมือนเราต้องเหมือนเราเป็นความหวังของบ้าน
หล่อเทียนพรรษาท่านได้ร่วมทำบุญนะเชิญด้านในเลยนะครับคุณพี่
ใช่เพราะลูกชายคนโตของคนจีนอ่ะ
กดดันไหมแม่
อ่ามาทำบุญกันปีละครั้งเท่านั้นนะครับเดินเข้ามาทางนี้เลยนะครับอ่า
ก็ ความกดดันมันเป็นความเคยชิน เราอยู่เพื่อคนที่รักเรา
ปีละครั้งเท่านั้นให้ท่านได้ทำบุญหล่อเทียนเพื่อจะถวายเป็นพุทธบูชาหยิบแผ่นเทียนก่อนนะครับอ่า
ซะเราชินนะ ฉันเลย ชินกับการเป็นผู้ให้และฉันก็เลยมีความสุขกับการให้
เอาปีเกิดของเราเพื่อจะหล่อลอยก่อนนะครับหล่อละลายเทียนแล้วก็เท
ฉันทำงานมาสี่เดือนกว่าตั้งแต่โยนส้มเนี่ย ฉันไม่ได้ใช้ใช้เงินเองนะเพิ่งมาเริ่มซื้อทองเก็บไว้เนี่ยเมื่อตอนทองมันขึ้นแบบไม่
นะครับ งูเล็กงูใหญ่ ก็ลงนะเรียงติดนะครับ
ไม่ลืมหูลืมตามันขึ้นพรวดพรวดเลยเราก็เลย
อ่า เดี๋ยว
เราไม่เคยพวกเสื้อผ้านี่ก็สปอนเซอร์ส่งมา
เขียนชื่อครับผม เขียนชื่อนามสกุลของเรานะครับปากกาอยู่บนโต๊ะสีขาวนั้นนะครับ
ของกินก็คนนู้นคนนี้ซื้อให้ ฉันไม่เคยใช้เงินเองเลย
เขียนชื่อใส่ด้านหลังแผ่นเทียนตามปีเกิดเราชื่อนามสกุลของเรานะครับอ่า
ทำงานทุกวัน ฉันไม่มีเงินเก็บนะ ก็ให้วัดหลายวัด
เขียนให้ท่านด้วยก็ได้นะครับ
ให้พวก
แล้วก็ใส่ที่แผ่น
ใคร คือ ทุกครั้งที่มีโอกาสที่จะทำบุญทำทานแม่ให้เลย
ก็หยิบเผื่อได้นะเขียนชื่อของเขาให้ส่งให้ถึงเขานะครับ
โดยไม่ต้องคิด ว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ฉันโอนให้
ครับผม ปีเกิดแต่ละคนนะครับ
จากที่หยอดตู้มา
หยิบได้เลย
ทีละบาทห้าบาทเดี๋ยวนี้ฉันให้เป็นแสนโดยไม่ต้องเช็คเงินในบัญชีด้วย
ปัจจัยก็เสียบต้นบุญได้เลยนะครับอนุโมทนาบุญสาธุได้เลยนะครับแล้วแต่ปัจจัยของท่านกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
แล้วนี่แหละแล้วเรา เราไม่ได้เก็บเป็นตัวเงินเราสะสมบุญ เป็นบารมี แล้วแม่ก้าวผ่าน
เพียงให้ท่านทราบเราจะนำไปถวายเก้าวัดด้วยกันในปีนี้ก็เรียนเชิญได้เลยกิจกรรมทาง
ทุกความชั่วของมนุษย์ ที่มันพยายามทำลายฉัน
แล้วแล้วแม่รู้ตัวว่าเป็นผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เกิดฉัน born to be เพราะคนเลี้ยงอ่ะเป็นอาจากใต้มาเลี้ยงเลยกินอาหารใต้ คือเขาบอกว่าหัดเดินก็ใส่ส้นสูงเลย ข้างเดียวแตะแตะเห็นกระโปรงหลองใส่ แม่ก็เลยลูกชายคนโต คนแรกมีพี่สาวมาสี่คนก็เลยกลัวเราเป็นกระเทย แต่เราไม่ใช่กระเทยนะ ฉันเป็นผู้หญิง เดี๋ยวฉันจะบอกความจริงเลย ผู้หญิงที่ไม่มีมดลูก
ช่วงเวลาการยอมรับมันยากไหม
อ๋ออันนั้นเรายอมรับไม่ยอมรับไม่รู้ แต่ถ้าแม่กลุ้มใจ ฉันเป็นผู้ชายดีกว่า
เรียนเชิญญาติธรรมนะครับเดินทางมาถึงแล้วขอพรเสร็จแล้วก็มาทำบุญกันนะครับใส่ที่ซองหยอด
เป็นผู้ชายให้แม่ได้หน้า แม่จะไปคุยละเทอมนี้ได้ที่หนึ่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ที่ซองหยอดได้เลย
คือให้แม่คือเวลาแม่คุยถึงเรา เขาได้อวดกับเพื่อนกับลูกน้องเขา
ทำบุญสาธุแล้วก็ไปหยอดต้นเทียนก็ได้นะครับอนุโมทนาบุญสาธุนะครับให้พรของท่านสำเร็จทุกประการด้วยนะครับ
เขารับเหมาก่อสร้าง เขาอ่านหนังสือเขาไม่รู้ภาษาไทย แม่ฉันชื่อ ตั้งเสียมไหน แต่มาแต่งงาน
แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับที่ท่านได้มาขอพรก็ไม่เคยไม่ยาก
มาอยู่กับพ่อพ่อเป็นทหารไทย สมัยก่อนไม่ให้ทหารไทย มีเมียเป็นคนจีน
นะครับ
เพราะคนจีนยังส่งเงินให้รัฐบาล
ตักน้ำเทียนหยอดอธิษฐานไปด้วยครบเก้าต้นนะครับตักไว้ให้ครบทีเดียวเลยนะครับ
เหมาเจ๋อตุงอยู่ แม่ฉันชื่อตั้งเสียมไหน มาแต่งงานกับพ่อต้องเปลี่ยนเป็นวิไลวรรณ เพื่อจะใช้นามสกุลบัวทองค่ะ เราเพิ่งมาหัดพูดภาษาไทย แล้วทีนี้มีลูก มีลูกที่ ที่เรียนเก่ง ลูกชายคนโต ลูกสาวสามคนก็เรียนเก่ง พี่สาวสามคน เราลูกชายคนโต แม่ได้เข้าบ้านอากงเลยจริงมีอากงไม่ให้มีผัวไทย ได้เข้าเพราะเรา
เดินเข้ามาได้เลยนะครับมาทำบุญกันนะครับ
แล้วเราจะเป็นกระเทย ออกสาวตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่จำความไม่ได้
กิจกรรมทานนะครับทำบุญหล่อเทียนนะครับปีนี้
แม่กลุ้มใจมาก ฉันรู้
นะครับกิจกรรมหล่อเทียนพรรษานะครับแต่วัดก็จะไม่ค่อยจัดนะครับ
แต่ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ที่จะเป็นตัวทำให้แม่เสียใจ
อ่าวัดใหญ่ๆนะครับที่เคยจัดนะครับก็ไม่
จะเป็นผู้ชายดีกว่า
ก็เลยเป็นผู้ชายให้แม่
จัดปีนี้เรื่องของโควิด
เป็นเต็ม steam เลย
สิบเก้านะครับ
คือบวชด้วย
อ่า
บวชด้วยลุยด้วย แม่จะกลัวเราตาย
แต่คือตอนนั้นคือเหมือนข้างนอกเราเป็นผู้ชายแต่ใจเราเป็นผู้หญิง
แต่เราลืมไปละ
อ๋อ
ตีของได้นะครับสามทีนะครับเมื่อท่านขอพรครบแล้วตีของสามทีบรรลุพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
เราลืมไปแล้วว่าเราเป็นใคร แต่เราตั้งใจที่จะเป็นผู้ชายที่ดีให้แม่ ฉันเพิ่งบอกแม่เมื่อปีที่แล้วเอง
ให้พรของท่านสำเร็จทุกประการนะครับ
ว่าแม่มีลูกชายนะ เฮ้ยแม่มีลูกสาว ฉันไม่กล้าบอกเขานะ ถึงเขาตายไปตั้งนานแล้ว ฉันกลัวเขาเสียใจ เขากลัว ฉันกลัวเขาผิดหวัง เพราะเขามีลูกสาวสามคน เขายังกลับกรุงเทพไม่ได้นะ เพราะเขาหนีตามพ่อไป ตอนอากงไปเหมางานที่นครศรีธรรมราช แล้วแม่หนีตามพ่อ พ่อพ่อหล่อ พ่อเป็นทหารนะ แต่อากงไม่ให้เข้าบ้านจนกว่าจะมีลูกชาย แล้ว ฉันเพิ่งจุดธูปบอกแม่ ว่าจริงๆแล้วว่าแม่มีลูกสาวตั้งนานแล้ว อันนี้ มันจะเสียใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่ฉันลืมว่าฉันเป็นใคร แต่ตอนนี้ฉันเป็นตัวฉันเองละ ตัวฉันเองเป็นแบบนี้ละค่ะ ฉัน born to be ตอนไม่มีแม่ แม่เสียแล้วชีวิตก็เป็นของฉัน แต่ถ้ามีแม่ชีวิตเป็นของแม่ค่ะ คือฉันบอกทุกคนชีวิตไม่ใช่ของเรานะ ไม่ใช่จะไปเรียกร้องให้ทุกคนเข้าใจเธอ เธอต้องเข้าใจเขาก่อน พอเราเข้าใจทุกคนแล้วเนี่ย แล้ววันนี้ มันคุ้มค่าที่เราได้รอ คุ้มค่าที่เรา ได้ได้แคร์ความรู้สึกทุกคน ตอนนี้คนที่ไม่รู้จักเรา
เรียนเชิญญาติธรรมนะครับเข้ามาทำบุญกันนะครับปีละครั้งสองครั้งนะท่านได้ทำบุญหล่อเทียนพรรษานะครับถวายเป็นพุทธบูชานะครับ
ยังมารักเราอ่ะ คนไม่รู้จักฉันยังมารักฉันเพราะ ฉันแคร์ความรู้สึก คนใกล้ตัว
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
จนฉันลืมความรู้สึกตัวฉันเอง
มาสะสมบุญของเราเพิ่มบุญของเรานะครับ
มาตั้งสี่สิบกว่าปีอะ พูดมาน้ำตามันไหล ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทำตัวเป็นผู้ชาย ที่ต้องบีบสิวให้หน้ามันปุเพราะพ่อเลี้ยงเขาบอกว่าเรื่องหน้าปุปุอะเรื่องธรรมดาของผู้ชาย ฉันต้องแนบเนียนในการเป็นลูกชายให้แม่ ฉันต้องหน้าปุฉันต้องบีบสิวนะเพราะพ่อเลี้ยงเขาก็รักเราไงเขาก็เลี้ยงเรามา เราไม่ได้อยู่กับพ่อนะอยู่กับพ่อเลี้ยงเขารักเราคือถ้าความเป็นผู้ชาย จะต้องไม่รักสวยรักงามฉันก็ยอมอ่ะ ฉันเราด่าทุกวันเนี้ยเป็นผู้หญิงหน้าปูพอ เธอรู้ไหม ความหน้าปูของฉันน่ะ เพื่อที่แม่ฉันจะแบบคือมันเป็น หนึ่งแนบความแนบเนียนที่ฉันคิดได้ตอนนั้น ว่าถ้าฉันหน้าปูๆแบบพ่อเลี้ยงอ่ะแม่ฉันจะได้ไว้ใจว่าว่าฉันไม่ได้เป็นกระเทยนะฉันจะเป็นลูกชายของแม่ไปตลอดเลยแหละ แล้ว สวรรค์เขาก็ทดแทนมาเป็นตัวเงิน เพราะหน้าปุนี้แหละ
ว่าหน้าปู่นี้ทำให้เป็นปมในชีวิตของแม่ไหม
ฉันกลุ้มใจสิคุณ ถ้าจะเป็นผู้หญิง ฉันไม่อยากออกไปไหนหรอกถ้าจะเป็นผู้หญิงหน้าปุ แต่ฉันสบายใจที่ฉันหน้าปุตอนฉันเป็นผู้ชายเพราะแม่ฉันสบายใจไง เราเตรียมแล้วค่ะที่ดิน
ได้เลยอนุโมทนาบุญสาธุได้เลยนะครับบุญนั้นไปตามตัวท่าน
ที่เราอยู่มานั่นแหละ ทำโฉนดเรียบร้อยละ
ชื่อนามสกุลของเราที่จะหล่อในต้นเทียนนะครับ
เพราะตอนแรกโฉนดไม่เรียบร้อย ที่ดินมรดกของสามีอะค่ะเพราะเราก็เตรียม
อ่าปากกาเขียนแผ่นเทียนจะอยู่ตรงโต๊ะสีขาวนะครับ
ตอนนี้ไปตีผังปลูกบ้านใหม่
อ่าท่านจะได้เทต้นเทียนเก้าต้นด้วย
อยู่จังหวัดอะไรคะแม่
พิจิตรตะพานหิน
กันเพื่อจะถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับส่วนปัจจัยของท่าน
แล้วคนที่ตะพานหินก็รออยู่เพราะก่อนดังเราก็ เราก็ยังช่วยงานโรงพยาบาล
เราก็จะแบ่งกันถวายเก้าวัดด้วยกันในปีนี้นะครับ
ตอนนั้น ก็รู้จักพวกหมอพวกอะไรตามอนามัย
กำหนดการในวันที่ สิบสี่สิงหาคมนี้ที่ท่านจะได้ทำบุญหล่อเทียนพรรษาถวายเป็นปัจจัยนะครับ
เพราะเราก็เป็นคนชอบงานพวกนี้ แต่เมื่อก่อนเรายังไม่มีตังค์อะ แต่ตอนนี้กลับไปอีกที
ของต้นเทียนที่ท่านหล่อหลอมนะครับในเส้นทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เรามีเงินที่จะช่วยเหลือ งานชุมชนได้เยอะกว่าเดิมละ เขาก็รอกันอยู่
แล้วแม่ plan ไว้ไหมว่ากี่ปีถึงจะกลับไปอยู่ที่นู่น
ก็จะไปไปมาๆตั้งแต่ช่วงนี้เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวทำบ้านใหม่ก่อน
อืม อืม
ใช่
หยิบตั้งปีเกิดเราได้เลยนะครับ
ช่วงนี้ก็ไปวัด สองวัด เขาวงกตลพบุรี
เขียนชื่อนามสกุลของเรานะครับใส่ไปที่แผ่นเทียนนะครับ
ก็มีที่พักเราได้เรือน ที่จะไป ร่วมนั่งสมาธิบวชชีพราหมณ์เพื่อรับโชคลาภเราก็
เขียนเสร็จแล้วใส่ที่เตาหลอมเลยนะครับมาได้เลยนะครับตักน้ำเทียนขึ้นมานะครับให้เต็มนะครับ
ยืนยันความงมงาย ว่าพวกเรางมงายเต็มเลยเพราะสามงวดนี้
อ่าแล้วเดินหยอดให้ครบเก้าต้นนะครับแต่ละต้นที่ท่านเทลงไปต้นละน้อยแล้วก็ขอพรไปทุกต้นเลยนะครับ
ไม่งมงายต่อ ไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่รอใครแล้ว สามงวดเนี้ยมันมา
อ่า
พวกนักข่าวตามกันแล้วค่ะ
ขอพรไปทุกต้นเลยที่ท่านหยอดลงไปนะครับ
จบไม่ต้องมาใส่ร้าย ไม่ต้องมาด่าฉันแล้วนะ เพราะนักข่าวเขาถูกหวยตามแม่มาสามงวดแล้ว
อ้าวตามปีเกิดเรานะครับเทียบจะหลวงฐานธรณีได้เลยนะครับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลก่อนนะครับปากกาจะอยู่ตรงโต๊ะสีขาวนะครับ
ใครกล้า ด่าแม่หน้าข่าวก็ไม่ต้องรับโชคลาภเพราะนักข่าวที่ไม่ด่าแม่มันถูกหวยจริง
อ่า ถ้าท่านจำไม่ได้มาบอกอายุก็ได้นะครับบอกอายุพศ
มาตามแม่ไปนั่งสมาธิแล้ว ตอนเนี้ยเราตื่นเต้นกับโชคลาภ
นะครับเดี๋ยวจะดูให้นะครับเขียนชื่อนามสกุลของเราได้เลยนะครับ
เราก็เลยแบบ <tsk> มันคุ้มค่าเนอะ
เออ
คือที่ชีวิตที่มันผ่านอะไรเหลวแหลกที่โดนคนดูถูกมาเนี่ย มันคุ้มค่าจริงๆ